เงาะเงาะเงาะพี่น้อง <laughs> เงาะเงาะพี่น้อง อยากกินเงาะพี่น้องเลยก็เลยอัน โอ้ยข้อความมาเข้า จะข้อความอย่างนี้ ข้อความอย่างน้อไปส่งข้อความมานี่ อันอยากกินเงาะพี่น้องอัน อัน เอาไปซื้อเงาะบัดผลตกห้ำหัวพี่น้อง <laughs> งงผล แดดอยู่ดีกับฝนตกปะนี่ ยังเดียวล่มไปมาพี่น้องมากินเงาะนะคะพี่น้องเงาะโรงเรียนพี่น้องจ๋า เงาะเงาะพี่น้อง มากินเงาะโรงเรียนเฮาก็เจ้าขายอันสี่โลร้อยพี่น้องเอ้ยจะห้าเอาสองโลห้าสิบบาท เพราะว่าถือบ่ไหวมันไก่ อันหน้าปากซอยบ้านเจ้านายเฮากับอัน กับแถวเฮาไปซื้ออันทุนพี่น้องอยู่ตลาดเสนาบ่เดี๋ยวบ่ได้เข้าตลาดดอกเฮาซื้อน้ำมัน อันซื้อน้ำรถพอดีเห็นรถเห็นรถกระเจ้าอัน ขายพอดีเลยซื้อเลยซื้อน้ำรถนะพี่น้อง รถขายผลไม้อะนะ มาพี่น้องมากินเงาะน้ำเฮา ถ้าตลาดก็จะแพงโลสี่สิบห้าบาท หรือโลบางร้านก็โลห้าสิบห้าสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย เงาะเงาะพี่น้อง อันนี้ซื้อรถกระเจ้ากระเจ้าขายโลอันสี่โลร้อยสองโลห้าสิบพี่น้องเงาะโรงเรียนพี่น้องจ๋า มาได้พี่น้อง กินเงาะน้ำเฮา <laughs> เงาะเงาะพี่น้องเงาะโรงเรียน